คุณเป็นหัวหน้าเจ้าพ่อโปรเจกต์หรือเปล่าคะ เพราะเจ้าพ่อโปรเจกต์ก็คือหัวหน้าที่เป็นคนที่มีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาและโปรเจกต์ใหม่นะคะ มีไอเดีย create ตลอดเวลา จริงๆในโลกปัจจุบันเนี้ยเขาต้องการคนแบบนี้แหละ คนที่เป็น creativity อะไรแบบนี้นะคะ แต่ข้อควรระวังก็มีเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะลูกน้องที่ทำงานกับหัวหน้าที่เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมทำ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 ไปพอทำไปยังไม่ทันเสร็จแล้วอ้าวเจ้านายมีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วอันนี้ดีไม่ดีตัดทิ้งด้วยซ้ำนะทำมาได้ครึ่งทางแล้วก็ไม่เอา เกิดแบบนี้บ่อยๆ น้องก็รู้สึกขาด morale เพราะยังไงไม่มีผลงานสักทีทำอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างหนึ่งมันไปไปมามาจะลาออกเอานะคะเพราะหัวหน้าเจ้าพ่อโปรเจกต์เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องรู้จัก balance it off นะคะแน่นอนแหละเรามีโปรเจกต์ A ยังไม่เสร็จเลยมันมีโปรเจกต์ B อีกแล้ว สิ่งที่เราจะช่วยลูกน้องได้ก็คือเราจะต้องช่วยลูกน้องทำ prioritize ค่ะก็คืออ่ะในเรื่องนี้โปรเจกต์นี้สำคัญเราทำอันนี้ก่อนส่วนโปรเจกต์นี้โฮไว้ก่อนหรือว่า assign ให้ใครทำเราจะต้องช่วยลูกน้องบริหารจัดการ prioritize ให้เขาเพื่อที่เขาจะได้บริหารจัดการงานของเขาได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่มันมีโปรเจกต์เยอะขึ้นมากมายเนี่ยมันทำให้ เวลาเราทีมงานทำงานมัน lost track คือแปลว่ามันมันไม่รู้ว่าอะไรไปถึงไหนกันแล้ว แล้วบางทีทำไปทำมาก็ไม่มีใครพูดถึงก็เงียบหายไปเฉยๆเลย สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือพยายามเซตระบบขึ้นมาได้ไหมนะคะ อาจจะหาทีมงานหรืออาจจะทำเป็น meeting หรือจัดระบบอะไรขึ้นมา ที่ให้แต่ละคนเข้ามาแชร์ ว่าตรงนี้เป็นไงไปถึงไหนแล้ว ตรงไหนติดยังไง การเซตระบบแบบนี้มันจะทำให้เรา follow up แล้วก็รู้ status ของโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์บางครั้งเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้นำการที่สั่งและโยนงานแล้วไม่ดูอีกเลยนะมาดูอีกทีก็คือขอดูผลงานเลยบางทีมันอาจจะสายไปละหรือบางทีมันก็อาจจะทำให้พวกน้องเสียเวลาไปโดยไม่จำเป็น แต่จริงๆ สิ่งที่จะทำก่อนหน้านั้นเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยแหละในฐานะผู้นำก่อนที่เราจะส่งโปรเจกต์ไปให้ เรามาลองประเมินผลก่อนดีกว่าว่าเฮ้ยไอ้โปรเจกต์เนี้ยเขาต้องการอะไร มันทำได้ไหมงบประมาณเป็นไง ใครเกี่ยวข้องบ้าง เด็กๆ หรือทีมงานเราจะไปเจอกระดูกตรงไหนมา ตรงนี้ยากมากเลย ทีมงานนี้ไม่เคยให้ความร่วมมือเลย หรือว่าองค์กรนี้น่าจะลำบากงบประมาณเป็นไง เราบริหารจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในฐานะผู้นำการเป็นหัวหน้าที่เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์จริงๆ เป็นที่ต้องการมากๆเลยในทุกวันนี้เพราะเราต้องการอะไรที่มันแตกต่างและหลากหลายค่ะ แต่ว่าก็ต้องทำแบบมีชั้นมีเชิงเข้าใจความรู้สึกของลูกน้องและช่วยลูกน้องพาทีมไปด้วยกันค่ะ